Lò nữa sợ đời lò nữa lò sai nữa cô yêu uống cái kha yêu uống cái kha อียามรอให้เด็ดเอ่อซีนเด็ดเดียวเด้อ หัวก่อนเนื้อขัวเทียจีขัวเทีย มาเนื้อก้าหังนี่เนอะจะน้อยยังไงบัวสามสั้น เนื้อมัวสามสั้นสามสั้นเตี้ยๆเนอะจะนอนอาเทีย เนื้อมัววัว ซีนสด เนื้อมัวซีนหมูสดตาชีเนื้อยาจอวัว มัว มินจีจอนี่นอนดอนะ มาก็โอไลเรามาหนึ่งเทียก้าก้าหนึ่งเทียจินจัว รอเนอะกูจึงอยู่ซอยเนอะ cho nó chỉ của soi lên nó sữa soi lại lên nó là xứ nè cho ai sảm san nó nè Ừ tụi nó chừng vô soi nè Lò nè lò sai nè Lò sai nó từ xã uốn nó xã uốn nó là tàu xã uốn mua là tàu nè ok. À của soi tàu chọn cái rung nó nè ซอยแล้วเด้อซีนซอยได้แล้วแบบนี้เด้อเข้ามาเบิ่งเข้ามาเบิ่งเด้อ เข้ามาเบิ่งสิ วิธีเฮ็ดลอด ถ้าว่าเราเฮ็ดซีนลอดเราบ่อยากกินซีนแห้งๆหั้นนะ เราเฮ็ดซีนแดดเดียวแล้วก็ เอาสีมีมีน้ำมันแบบซี้ก็ได้ ข้อยเป็นคนมักกินมัน ซี้นต้องมันๆนี้แฮ่งแซ่บเด้อเด้เครื่องปรุงมีแบบซี้ มีน้ำตาล มีแป้งนัวมี มะงา มีขนอมีซีอิ๊ว ซีอิ๊วรุ่นนี้เรามักใช้ซีอิ๊วแบบนี้เด้อ ถ้าบ่มีแบบใดก็ได้แต่ว่าเรามักแบบนี้เพราะว่ามัน ซีอิ๊วตัวนี้มันจะบ่ส้ม เวลาเราเอือบแล้วจะเฮ็ดให้ซี้นเรานี่พลอย เฮ็ดให้ซี้นพลอยกินง่ายแล้วก็แซ่บสีมันก็งาม เด้อเด้แบบซี้ นี่เด้อ โจเครื่องปรุงอุนอตัดไล่เนอะซัวยาตรงนอเนอะ โจมะงาที่ชีเจดอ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 ก็ชีเชอ คนให้มันปนกันเด้อให้เครื่อง ให้แป้งนัวขนอน้ำตาลแตก เป็น Cho nhiệt tú bên nó bên nhiệt nó cá gì nữa bên nhiệt uống cái cá gì cho cho nó chế uống cái cá gì chế cá nữa nó mê mê là cá tàu nữa. สำหรับเฮานี่มัก หวานมักรสหวานเด้อประเภทซี้นแห้งนี่มักหวานหวาน คันแม่นซี้นงัวนี่เออบ่หวานหลายก็ได้ซี้นงัวนี่ เฮ็ดบ่หวานก็ได้ซี้นงัวซี้นควาย แต่เฉพาะหมูนี่มักหวาน มันๆหวานๆแบบซี้แฮ่งแซ่บกินน้อยก็แซ่บหลายเด้อ เนาะนะเจ โตนอเจอยู่มัวปลาละชอนะ เออชอตัวจะง่ายลงนอนะ ชอโอตูชอตัวจะง่ายลงนอ ท่านบ่เอา ลงนอเดเสียบแบบนี้เด้อ เห็ดลอดแบบนี้ เบิ่งเด้อ สมัครใกล้แบบซี่เขาต้องเสียบเสียบเสียบให้มันเต็ม กระลงแบบซี่เด้อ บ่ให้ติดกระลงคันติดกระลงซีนเฮามันสีดำบ่ให้ติดกระลงเด้อ เออ ตัวนี้แม่นสามชั้นเด้อ สามชั้นนี้เฮาจะย่างตั้งหาก ใส่กระลงหนึ่งตั้งหากตัวซีนสดจังใส่กระลงตั้งหากเพราะว่าตัวนี้มันมีน้ำมัน เด้เบิ่ง ถ่านเฮาต้องใส่ขี้เถ้าใส่ถ่านติดแดงๆแล้วเอาขี้เถ้าปกบ่ให้ไฟลุก ตัวนี้มันมีน้ำมันถ้าเฮาบ่เอาขี้เถ้าปกแล้ว จักน้อยน้ำมันโยดลงแล้วมันสิลุกเป็นไฟเด้อ อืม Cho nó cho sảm san sảm san chỉอยู่โจทั้งเลี้ยๆเนาะอยู่จู่มั้ โฉจะลำบอดโตรู้ชีเหอนี่จะจ้อนึงรอโตนึเทียจี เอ่อลุก วมไหลนะอยู่จังไงให้จีดูอ๋อ จึงอยู่ไอ้ชอชอชอเราก็ปูลูกกะลงเนาะ แต่ชีอยู่สีซอว่าจังไงเนาะถือลูกกะลงอย่าถือเจนึงจังไงอยู่ดูเนาะ ไล่เนอะชอบปูเนอะชอบปูลูกกะลงเนาะนะ เจอยู่จู่มัวโฮโลโกลำบ่บ่เกียนอโตนะ บ่ลีนอนะ บ่จะตอนนอเที่ยว บ่เกียลีนอโต ต้องเอาฝาหม้อปกมันไว้จังซี่อบมันเด้อ อบให้มันแห้งแห้งธรรมดาแบบแดดเดียว ไฟก็เฮ็ดอ่อนๆแบบซี่เอาเด้อ เอา สำเร็จเสร็จสิ้นเดียว ยี่มีเปลี่ยยอ กูจะง่ายลงเจกูมาตะก้าวตัวนี้ใช้ดัวนะ ได้แล้วเด้อหน้าตาเป็นแนวนี้เด้อ กูจองใกล้คายเด็ดเดียวไรอ๋อลงนอนนะ กูจีเนี่ยว่าเยียชา ย่อแต่อยู่เอาไปเยียชาเอาไปตากแดดน่ะนึ ยงจนโจนะเจกูจีเนี่ยยงจนโจยงเจอเจอยงเน้นแต่ไกลเรากูกูจีเนี่ยนะ เจย่ออยู่คาลินอเจนึจุจุกาเจกูเนี่ยตุนเสียนึจุจุกาเนอะนะ ใช้จะสามสั้นนะ สามสั้นไล่ในลงนอเนี่ย ลงนอเจก็เมื่อกี้เกียรอเจก้านะ ก้าตาตาอยู่นะเดี๋ยวนอนนะ จะน้อยนึ พี่จงเลยอีมีเปลี่ยนเจมอเฉดเตโตนะ เจนึลงนอ อืม อืม ขอน้อยขอเจอกูค้างไก่ นี่มันเป็นเงินครัวย่างซีนโดยเฉพาะ เนี่ยย่างซีนย่างปลาเด้อ